มีคลิปนะพี่ตอนคุยพี่ไม่ถ่าย
ประมาณประมาณสิบล้านเกือบสิบล้าน
เกือบสิบล้านเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเรื่องหวยไหม
ลอตเตอรี่
เรื่องหวยไหมเกี่ยวข้องกับหวย
ใช่
อ๋อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่พี่มีปัญหาไหม
ใช่ เราเก็บตังค์ไปสิบล้าน
เก็บตังค์พี่ไปสิบล้าน
แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้หวย
แล้วไม่ได้หวย
แล้วก็เลยนัดคืนตังค์
อ๋อ
วันนี้วันนี้เมื่อเช้าเมื่อเช้าคุยกับเพื่อนวันนี้เอาไปสองสองล้านห้าก่อนนะเราบอกได้ได้ครับเลยนัดมาเอาตังค์
ฮะ เออ อ๋อ
แล้วก็ไปนั่งรอที่ร้านอาหารแกเสบียงทิพย์อะไรอะ
เออ
แล้วก็โทรมาติดโทรมาติดจนตำรวจเราไปที่ร้านว่าบ้านหลังนี้โดนมีเสียงปืน
อ๋อ
เลยก็คอยดู
อ๋อเลยวนมาดูทีแรกนัดหมายกันว่าจะเคลียร์เงินวันนี้สอง
อ่า บ่ายสองใช่สองล้านห้า
สองจุด สองล้านห้าตอนบ่ายสอง
ใช่
แล้วเขาเคยบ่นไหมว่าเขาหาเงินหมุนเงินไม่ทันหรือว่าอะไรไหม
เขาบอกโอ้เมื่อวานถามผู้จัดการดูดิ
ครับ
เรียบร้อยแล้วเพื่อนเรียบร้อย
ใช่ จะโอนมาสองล้านห้า
ไม่มีปัญหาพูดไปหัวเราะไปพรุ่งนี้จบเพื่อนพรุ่งนี้จบ
วันนี้ตอนบ่ายโมง
อ๋อ
แต่ว่าเอ่อพรุ่งนี้ให้บาสก่อนนะสองล้านห้า
เออ
แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเขาค่อยผ่อนได้ผมแล้วบอกได้ได้ขอขอเท่าไหร่ก็เอามาได้คืนชาวบ้านเข้าไป
อืม อืมเพราะพี่บาสเงินจำนวนนี้ก็คือไม่ใช่เงินของเราเองทั้งหมด
เป็นเงินชาวบ้านด้วย
ที่เขาเรียกอะไรเอามาลงขันกัน
ใช่
แล้วตอนนี้เกิดว่าเอาไปให้แกแล้วแกมาหาของให้เราไม่ได้หาหวย
ใช่หาของไม่ได้แล้วมายิงตัวตาย
เออแล้วกลายเป็นว่าเราต้องมาแบกหน้ารับผิดชอบ
ครับ
อืม
ครับผมครับผม
กี่เดือนมาแล้วพี่ที่คาราคาซังอยู่
นี่ประมาณสิบวันนี่แหละ
ไม่เออหมายหมายถึงว่าที่คาราคาซังกันอยู่ว่าเอ่อตวงถามทวงเรื่องเงินนะฮะสิบประมาณสิบวันเหรอ
นะ มาประมาณสิบวัน
ที่พี่เพิ่งให้เขาไปเหรออ๋อแสดงว่านี่เป็นเหตุใหม่ที่เพิ่ง
ครับเหตุใหม่
อ๋อ
ไม่ไอ้
คนคนละเคสกับที่พี่เคยไปแจ้ง
ไอ้ไอ้ที่สิบล้านเนี่ยคือมันมีปัญหาแต่งวดที่แล้วแล้วแต่ว่า
คนคนละรอบ
อ๋อคนละรอบ
รอบนี้คือสี่สี่งวดถึงจะโดน
งวดที่แล้วได้ของไม่ครบก็มารวมกัน
สี่งวดไม่ใช่
งวดแต่งวดที่แล้วเริ่มได้ของไม่ครบของ
ก็ประมาณสองเดือน
ของมันหายไป
ครับ
อืม
แกก็เลยกะเอามารวมงวดนี้แล้วก็ แล้วก็นัดวันไปเอาแล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้ของพอไม่ได้ของก็ก็คืนเงินแกแกเลย
อ๋อ
จะคืนวันนี้สองล้านห้าแล้วก็พรุ่งนี้อีก
อืม
จะทยอยคืน
แสดงว่าเอ่อที่ผ่านมาก็มีเรียกว่าได้ของมาบ้างก็ยังยังมี
ไม่มีได้ได้มาบ้าง
ก็ทำมาสี่งวดนะฮะสี่งวดแล้ว
อ๋อ
แต่ได้ไม่ไม่เต็มไง
ได้ไม่ครบทุกครั้ง
ได้ไม่เต็ม
ได้เพราะขาดขาดเกิน
อ๋อ แต่วันนี้ก็เลยนัดหมายกันแล้วก็มาเกิดเหตุนี้ตกใจไหมพี่ตอนรู้เรื่อง
ตกใจอยู่เพราะนัดเรามาเอาตังค์แล้วมายิงตัวตาย
เหรอ อ้าวแล้วแล้วแล้วอย่างนี้เงินพี่บาสรับผิดชอบไงอะกับ
เออผมผมจริงๆผมก็ต้องรับผิดชอบชาวบ้านเนาะนะครับแต่ว่าคงให้เวลาผมนิดนึงครับยังไงผมก็ต้องเราเพราะชาวบ้านที่เขาโอนตังค์อ่ะเขาโอนโอนเข้าบัญชีผมแล้วเขามั่นใจผมไง
ถ้า ลูก อืม อืม อ่า
แล้วก็โอนต่อให้เขาอะไรเงี้ย
ครับสักกี่รายพี่ผู้เสียหายที่ร่วมกับพี่บาส
เราก็ ประมาณนี้หกเจ็ดรายมั้ง
อืม
หกถึงเจ็ดรายอ๋อ
เราก็ไม่กล้าเอาเยอะเหมือนกัน
เอาจริงแล้วสจ.ดำนี่เขาเขาเรียกอะไรทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง
ผมไม่รู้อะเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็รู้จักมาสักสิบห้าปีแล้ว
สลาก
เขาเป็นสจที่นครศรีธรรมราช
อืม อืม ครับ
แล้วก็เป็นประธานเนาะสมัยที่ผมรู้จักนะเมื่อสิบปีที่แล้ว
เป็นประธานอะไรพี่
แล้วเขาก็อยู่ในในเครือข่ายของพรรคประชาธิปัตย์เป็นอาจารย์สอนที่รามทั้ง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 ผัวทั้งเมีย
อ๋อ
แล้วก็เปิดร้านเปิดร้านอาหาร
เสบียงทิพย์
อ่าสิบเอ็ดทิพย์ที่หลังรามก็ก็มั่นคง เราไม่กล้าเพราะว่าพอพอครั้งแรกอ่ะพอผมโดนโกงไปอ่ะพอเป็นข่าวผมก็พอแล้ว
อืม
แล้วก็อยู่ๆสจก็โทรมาไอ้บ้านเราทำอยู่อ้าวเลยอะไรเงี้ยเราก็เลย
อ๋อ อ๋อตอนตอนนั้นเป็นข่าวนี่คนละคนละยี่ปัว
คนละอันครับ
คนละอันนี้กัน
คนละเคสกัน
ไอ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 เคสแรกก็แปดเหลืออยู่แปดล้านแปดก็ส่งส่งฟ้องศาล
คนละเคสกัน อืม
แต่ของสจ.ดำนี่ก็ประมาณสักสิบล้านเก้าล้านกว่าๆก็ไอไอที่ไปทำใหม่เพราะอ้าว
อืม อืม
ก็ทำครั้งแรกก็ได้ แต่ว่าไม่กล้าไม่กล้าเอาเยอะ เพราะว่าเราก็ระแวงนะครับ
หลักสิบล้านนี่มันสักกี่ฉบับกี่กี่
ก็ประมาณพันเล่ม
พันเล่มเหรอพี่
สองพันเล่มแค่นี้
พันถึงสองพันเล่มเหรอพี่
ใช่ใช่พันกว่าเล่ม
พันกว่าเล่ม
ใช่
อืมที่ว่าหาไม่ครบนี่ได้สักเท่าไหร่
ก็บางอย่างงวดที่แล้วอ่ะงวดที่งวดที่แล้วให้ผมจองไปสองพัน
อ่า
สองพันเล่มนะครับก็หายไปหกร้อยก้อนหกร้อยเล่มอะไรเงี้ยหายไปหกร้อย
โอ้แหวงอืมเบ็ดเสร็จแล้วเท่าไหร่
เกือบ
ที่ต้องเคลียร์
เกือบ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 สิบล้าน
เกือบสิบล้าน
เก้ากว่า
อืม โอเคพี่ทีนี้พี่บาสก็ต้องคอยบอกชาวบ้านว่าต้องแบกรับ
เราแบกรับอยู่เราก็ต้องแบกรับเพราะเราคือเราเราก็ไม่ได้อะไรเราก็ทำเพื่อช่วยคนแต่ว่าพอเจออย่างนี้เราเราก็ต้องรับผิดชอบแต่ว่าให้เวลาผมนิดนึง
อืมครับ
หรือว่าบางทีอาจจะเอ่อเห็นลองคุยกับลองคุยกับพี่ชายผู้เสียหายเนาะทางญาติเขาว่า
อืม
ใช่ว่าจะเป็นไง
พอ
ว่าจะช่วยรับผิดชอบอะไรไหมอะไรอย่างนี้เหรอ
เพราะเดี๋ยวจะเดินทางมา
ใช่ใช่ลองลองปรึกษากันดูใจเย็นเย็น
ขอขอคุยก่อนนะ
ใจเย็นแต่ ใจเย็นแต่ผมหนักอยู่
ครับพี่